ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวร ขณะที่กรุงศรีอยุธยายังรุ่งเรืองและแข็งแกร่ง ท่ามกลางยุคสงครามและชัยชนะ ยังมีภัยอันเกินคาดคิดที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยเหตุผล เรื่องเล่าลี้ลับเริ่มขึ้น เมื่อค่ำคืนหนึ่งณทุ่งภูเขาทอง ชาวบ้านต่างล้มตายอย่างปริศนา ศพถูกกัดกินเนื้อ หนังเน่าจากภายใน ดวงตาเบิกโพลง ราวคล้ายกับความหวาดกลัวสุดขีด บ้างว่ามีฝูงคนหน้าตาซีดเสียว เดินลากขาโซเซเข้ามาในหมู่บ้าน เสียงคร่ำครวญดังสะท้อนยามดึกสงัด ราวกับขุมนรกเปิดประตู เมื่อใบบอกจากผู้รอดชีวิตถูกส่งเข้ามาในพระราชวัง สมเด็จพระนเรศทรงพินิจเนื้อความ ทรงเห็นว่าหากไม่เร่งปราบปรามอาจลุกลามถึงพระนคร จึงมีพระบัญชาให้แม่ทัพขุนศึกเดชทมิฬ แม่ทัพผู้เชี่ยวชาญการรบยามค่ำคืน พร้อมหมอผีชื่ออาจารย์คำปัน ผู้มีอาคมแก่กล้าและเคยไล่ผีทัพพม่ามาแล้ว จัดตั้งกองปราบผีดิบทุ่งภูเขาทองขึ้นโดยเฉพาะ กองกำลังนี้ประกอบด้วยทหารฝีมือกล้า หน่วยพิเศษที่ผ่านศึกมาทั่วแดน พร้อมอาวุธแปลกตา ดาบที่ปลุกเสกด้วยมนต์ไล่ผี ลูกศรฝังอาคม และเครื่องรางประจำกายที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์คำปันยังเตรียมยันพันศพ น้ำมันพรายบริสุทธิ์ และธูปมนต์ขับไล่ วิชาที่ไม่เคยใช้ต่อหน้าผู้ใดมาก่อน เมื่อเดินทางถึงเขตทุ่งภูเขาทอง พวกเขาพบเพียงความเงียบงันไร้ผู้คน บ้านเรือนพังพินาศ เลือดกระเซ็นตามกำแพง เสียงฝีเท้ากระทืบโคลนดังแฉะมาแต่ไกล แล้วเงาร่างซีดเซียวก็ผุดขึ้นจากเงาไม้ ผีดิบหลายร้อยตัว ตรงเข้ามาหาพร้อมเสียงคลางครวญ เมื่อขบวนกองปราบผีดิบเดินทางมาถึงชายขอบทุ่งภูเขาทอง พลบค่ำก็คืบคลานเข้ามา ไอเย็นแปลกประหลาดพัดมากระทบร่างคนและสัตว์ พวกทหารเริ่มขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ ไอ้มืดดูให้ทั่วป่า ขุนศึกเดชทมิฬออกคำสั่งเสียงเข้ม พลางหยิบดาบปลุกเสกประจำตัวขึ้นมา ครับท่านขุนศึกป่าเงียบเงียบผิดปกติ นายทหารหนุ่มชื่อไอ้มืดรายงานพลางเหลียวมองไปรอบตัว ทันใดนั้นพื้นดินเบื้องหน้าก็สั่นสะเทือน เสียงฝีเท้าหนักลากยาวหลายร้อยฝีเท้าดังขึ้นมาจากทางทิศเหนือ มาแล้วพวกมันมาแล้ว เสียงตะโกนของทหารเวรดังลั่น ร่างผีดิบกว่า100ตัวพากันโซเซคลานออกมาจากเงามืด ศีรษะขาดครึ่งตัวเน่าเปื่อยผิวหนังปริแตกแห้งคล้ำเห็นเส้นเอ็นและกระดูก หูตายังลืมโพลง เสียงคร่ำครวญแหลมสูงจนเลือดแทบแข็งตัว ขุนศึกพวกมันแบ่งเป็นสองปีกด้านขวาใช้พวกเร็ววิ่งตัดหน้า ด้านซ้ายมีพวกตัวใหญ่คลานเข้ามา มันจะบีบวงล้อมเรา อาจารย์คำปันร้องเตือน ขุนศึกเดชทมิฬชักดาบขึ้นเหนือหัว ข้ารู้มันจะมาแบบนี้ พลธนูยิงแนวขวา ทหารดาบตั้งโล่หน้าเมื่อคมตามข้า ล้อมไปรูปขนมเปียกปูน กลยุทธ์ขนมเปียกปูนเป็นตำรารบโบราณ สร้างวงล้อมเวียนซ้อนกัน3ชั้น ใช้ทหารระยะไกลคุมปีก ใช้โล่มนยันเสริมทับหน้า และใช้หมอผีเป็นศูนย์กลางปล่อยอาคมถล่มตรงจุด อาจารย์คำปันท่องมนเสียงต่ำ มือกรีดเลือดหยดลงยันกลางดิน นะโมพุทธายะ สัพพะภูตา สมณโพพลัง พริบตานั้นเปลวไฟสีฟ้าก็พวยพุ่งขึ้นมารอบวงกลยุทธ์ แผดเผาผีดิบแถวหน้าอย่างสิ้นสภาพ พวกมันกรีดร้องวิ่งวนไปมาไฟลามไปยังพวกข้างหลัง แต่ฝูงผีก็ไม่หยุด บางตัวทนไฟได้คลานเข้ามาใกล้ด้วยแรงอาฆาต ขุนศึกมันอ้อมมาทางซ้ายแล้ว ไอ้มืดไอ้ทองภายในกอง17เบี่ยงโลกไปบังแนวหมอผี เราจะพุ่งเข้าแทงใจกลางมัน ดาบอาคมเปล่งแสงจ้า ขุนศึกเดชทมิฬนำหน้าพลทหารกลุ่มหนึ่งพุ่งตรงเข้ากลางกลุ่มผีดิบ ตัดหัวฟาดแขนแทงกลางอก ศพผีล้มระเนระนาด แยกหัวออกจากตัวอย่าให้มันฟื้น ขุนศึกตะโกนท่ามกลางเสียงกรีดร้อง ขณะนั้นผีดิบตนหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินกระชากทหารหนุ่มคนหนึ่งลงดินแล้วกัดขาด เลือดสาดพุ่ง ท่านอาจารย์มันฝังตัวอยู่ใต้ดิน อาจารย์คำปันพลันสาดผงอาคมรอบตัวร่ายคาถา นปัตตติอุปัตตวะวินาสันติ ผงสีทองระเบิดแสงสว่างวับ ดินแยกเผยเห็นผีดิบซ่อนอีกหลายสิบตัวใต้พื้นดิน แต่ละตนนั้นแสงนั้นเผาร่างจนมอดเป็นธุลี คืนแรกจบลงด้วยชัยชนะที่สาหัส ศพทหารกองปราบนอนระเกะระกะข้างศพผีดิบ แต่มือขวาของขุนศึกก็ยังไม่ยอมปล่อยดาบ คืนนี้เราไม่ถอย เดี๋ยวพรุ่งนี้มันคงจะมาอีก แต่ข้าจะฝังพวกมันให้ลึกกว่าที่มันเคยอยู่ แสงจันทร์เต็มดวงในคืนที่สอง ทาบทอทุ่งภูเขาทองได้เงาเงียบสงัด ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นลมหายใจ อาจารย์คำปันนั่งสมาธิอยู่กลางวงยัน เลือดทหารที่ล้มตายเมื่อคืนถูกนำมาผสมกับผงกะลาตาเดียวบดละเอียด ปั้นเป็นลูกกลมเรียกว่าว่านตาพญาผี สำหรับใช้สะกดผีระดับหัวหน้า คืนนี้ มันคงจะส่งแม่ทัพผีออกมาแน่ อาจารย์กล่าวเบาๆขณะวาดยันลงกลางดินโดยไม้เท้ายอดเขี้ยวพญาหมูตัด กองปราบปรับกลยุทธ์ใหม่ในคืนที่สอง แบ่งทัพเป็น3แนว แนวหน้าวางกับดักอาคม แนวกลางคุมโดยหมอผีและทหารโลก แนวหลังใช้พลธนูอาคมกับหม้อต้มน้ำมนต์เพลิง สลับทุ่มใส่พวกผีที่บุกลึกเข้ามา ฝากตรงข้ามเสียงกลองโบราณดังลั่นออกมาจากใจกลางป่า เสียงห้าวดังราวกับวิญญาณโบราณกำลังตื่นขึ้น ทันใดนั้นผีดิบตัวหนึ่งสูงกว่าคนธรรมดาเกือบ2 เท่า ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีดำฉ่ำเลือด ดวงตาสีแดงเรืองแสง หัวติดหมวกเหล็กสมัยหงสาวดี เดินนำขบวนฝูงผีออกมา มันคือแม่ทัพผีมังมหาธาตุ ขุนศึกพม่าผู้ถูกสาปหลังสิ้นกรุงหงสาวดี ร่างไม่เน่าไม่ตาย ถูกวิญญาณโกรธแค้นชุบกลับมาสั่งการผีดิบ มันฟาดพื้นดินด้วยดาบเขมรโบราณ พลันผีดิบด้านหลัง มันกรีดร้องพร้อมกันดินสะเทือนใต้เท้าทุกคน ขุนศึกมันเริ่มร่ายอาคมแล้วมันมีวิชาเหมือนคน แม่ทัพผีเริ่มท่องคาถาภาษามอญเสียงต่ำ มือชูกระดูกกะโหลกขึ้นเหนือหัว ฟ้าแลบเปรียบ เสียงร้องของผีสอดประสานกับเสียงหมาเห่าหอนระยะไกล พื้นดินระเบิดพุ่งเปลวเพลิงดำออกมา ผีเงาก็ร้อยตนโผล่ขึ้นมาจากเงา เงาผีเหล่านี้ไม่โดนไฟไม่โดนดาบเว้นแต่วิญญาณเรียกวิญญาณ ข้านี่แหละจะรับมันเอง อาจารย์คำปันลุกขึ้นเหวี่ยงผ้าขาวม้าปักยันออกจากกลางลาน พร้อมกับตะโกน พลังวิสุทธาอิทธิมนต์ วิญญาณบรรพชนทั้งหลาย จงลงมาสถิต พริบตานั้นร่างโปร่งใสของนักรบโบราณจากหลายยุค เริ่มปรากฏขึ้นตามจุดต่างๆพวกเขาคือผู้พิทักษ์ดินแดนที่ถูกอาจารย์ปลุกขึ้นมาด้วยวิชาต้องห้าม ฝูงผีเงาวิ่งเข้าประทะกับวิญญาณนักรบจริงๆการต่อสู้ในมิติวิญญาณปะทุขึ้นกลางท้องทุ่ง เงาผีตะลุมบอลกับนักรบสว่างใส ฝุ่นผงมนฟุ้งเต็มฟ้า แนวหน้าของกองปราบก็เข้าปะทะเต็มที่ ดาบอาคมฟาดฟันพร้อมกับเสียงโห่ศึก ฆ่ามันให้ตายสองรอบอย่าให้พวกมันยืนอีก ขุนศึกเดชทมิฬพุ่งเข้าหาแม่ทัพผีโดยตรง มึงคือแม่ทัพใช่หรือไม่มาสิมาดวลดาบกับคนไป แม่ทัพผีคำรามมันชักดาบสองมือ ฟันฟาดแรงราวกับพายุ ขุนศึกตั้งดาบรับชนแสงเพลิง พลังอาคมกระแทกกันทั้งสองกระเด็นออกจากกัน อาจารย์ฆ่ามันไม่ตาย ขุนศึกตะโกน ฆ่าร่างมันไม่ได้ก็ต้องลบวิญญาณมัน ขังมันในธาตุ อาจารย์คำปั่นโยนลูกตาพญาผีขึ้นกลางอากาศพร้อมร่ายมนต์ชั้นสูง โอมวิญญาณ มึงจงถอยคืนหลุม ลูกกลมแสงสว่างพุ่งเข้าใส่หน้าอกแม่ทัพผี ร่างมันหยุดชะงัก ผีดิบทั้งหมดก็ชะงักตาม วิญญาณแม่ทัพกรีดเสียงหลอนก้องทั่วทุ่ง และสลายร่างไปพร้อมกับผีทั้งกองราวกับสายลมพัดเท่าทุ่ง ทุ่งภูเขาทองเงียบลงในบัดดล เหลือเพียงเสียงหอบเหนื่อยของคนเป็น มันจบแล้วหรืออาจารย์ อาจารย์คำปันมองฟ้า จันทร์ขาวยังค้างกลางหัว คืนนี้ใช่ แต่วิญญาณเช่นนี้ไม่เคยหายไป มันแค่รอคนเรียกอีกครั้ง แม้ผีแม่ทัพมังมหาธาตุจะถูกสะกดในคืนที่สอง แต่กลิ่นอาฆาตของเราวิญญาณไม่ได้หายไปตามสายลม ทุ่งภูเขาทองในรุ่งเช้าวันต่อมาเงียบสงบจนน่าสงสัย ฝูงนกยังไม่ทันบิน ท้องฟ้าไร้เมฆแต่ก็ไร้แสงอุ่น ขุนศึกเดชทมิฬนำทัพเดินกลับด้วยความเหนื่อยล้า ทหารแต่ละคนเสียเลือดเสียแรง อาคมหมดฤทธิ์หลายคนมีบาดแผลที่ไม่อาจห้ามเลือดด้วยยาธรรมดา อาจารย์คำปัดเตือนก่อนเคลื่อนพล ข้าชักไม่สบายใจ ข้ารู้สึกว่าพื้นดินนี้มันยังหายใจอยู่ มันยังไม่หลับ แต่คำเตือนนั้นมาไม่ทัน กลางทางกลับก่อนเข้าสู่เขตประตูเมือง ขบวนทัพแวะพักริมคลองเล็กๆใกล้แนวไผ่ ในขณะทหารกำลังตักน้ำล้างแผลและหุงหาอาหาร จู่ๆกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็โชยมา กินอะไรแล้วเนี่ยเน่าขนาดเนี้ย ไอ้มืดขมวดคิ้ว ก่อนจะทันตั้งตัว พงไผ่ทั้งแนวก็ลุกเป็นสีดำ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นทางผี มืดสนิทและผีดิบชุดใหม่จำนวน3 เท่าจากคืนก่อน ก็โผล่พรวดเข้าตีทั้งซ้ายและขวา เสียงทหารตะโกนลั่นแต่ก็ไม่ทันหอกกระดูกพุ่งเสียบทหารคนหนึ่งล้มตายทันที ผีบางตนมีรูปลักษณ์ประหลาด ผีหัวขาดที่ยังเดินได้ ผีเงาที่ถูกไฟเผาเมื่อคืนแต่ฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างมืดกว่าเดิม ตั้งโล่ทุกแนวพร้อมรบ ขุนศึกเดชทมิฬชูดาบในมือขึ้น แต่พวกทหารที่เหลือมีเพียง60กว่านาย จากกว่า200นายเมื่อคืน ไม่มีเวลากางกลยุทธ์ขนมเปียกปูนหรือร่ายมนต์เต็มบท เสียงฟันดาบกระแทกกันดังลั่น ร่างคนและผีปะทะกันในระยะประชิดตาต่อตาฟันต่อฟัน ไอ้มืดเฝ้าอาจารย์คำปันอย่าให้พวกมันถึงตัวหมอผี แต่พวกมันเยอะเกินไปขอรับท่านขุนเราถอยเถอะ ไม่มีคำว่าถอยข้ายอมตายตรงนี้แต่จะไม่ให้มันผ่านเข้าเมือง ผีดิบหลายตัวกระโจนเข้ากัดทหารทั้งเป็น บ้างคว้าขาบ้างแทงจากข้างหลัง พวกมันไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักตาย อาจารย์คำปัน พยายามร่ายมนต์โซ่พัฒนาการวิญญาณ แต่พลังอาคมหมดสิ้นไปมากแล้ว เขาทรุดนั่งเลือดไหลจากตาและจมูก ข้าทำไม่ไหวแล้ว พวกมันมีมากเกินไป ขุนศึกเองก็ถูกฟันเข้าที่บ่า ดาบหลุดมือ เมื่อมองไปรอบตัวเขาเห็นนายทหารที่รบเคียงบ่ามาตลอดนอนนิ่งทีละคน เสียงผิวปากเยือกดังมาจากเงา แม่ทัพผีคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่มังมหาธาตุ แต่หากเป็นหญิงสาวชุดขาว รูปร่างสูง ร่างโปร่งบางแต่เต็มไปด้วยอาคมดำผู้หญิง เธอกระซิบเสียงเย็น วิญญาณพวกข้า ไม่ได้รบเพื่อสงคราม แต่รบเพื่อล้างแผ่นดิน ให้คนตายคลองเสียที ทหารกองหน้าเมืองตื่นตระหนกเมื่อเห็นทหารชุดกองปราบบางส่วนวิ่งหนีแตกกระเจิงกลับมา บางคนบาดเจ็บสาหัสบางคนพูดพล่ามด้วยความบ้า ก่อนเสียงกลองปลุกทัพจะดังขึ้นผีดิบกลุ่มใหญ่ก็พุ่งตามเข้ามาทันที ทหารเมืองยังไม่ทันตั้งขบวนรับศึกทหารเวรแนวหน้าถูกผีดิบกลืนหายราวกับโดนพายุ เสียงกรีดร้องดังทั่วแนวป้อม ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ประตูเมืองเริ่มหนีตาย ขุนศึกเดชทมิฬแม้ใกล้หมดแรงแต่ยังคว้าดาบขึ้นมาอีกครั้ง หากเราต้องพินาศ ขอให้มันจดจำไว้ว่า วิญญาณคนอยุธยาไม่ยอมจำนนง่ายๆเขาพุ่งเข้าใส่แม่ทัพผีหญิงตรงหน้า เสียงฟันดาบสุดท้ายปะทะกันใต้แสงจันทร์ ก่อนความมืดจะกลืนทุกสิ่ง เสียงกลองศึกหน้าเมืองดังระรัวไม่หยุด เสียงที่ไม่ใช่เพียงการเตือนภัย แต่เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเมืองสู่พระราชวัง ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นครับข้าน้อยมาเร็วจากหน้ากำแพงกองทัพกองปราบกำลังถูกตีแตกผีดิบบุกถึงชายประตูพระนครแล้วพระเจ้าค่ะ พระนเรศซึ่งทรงประทับอยู่ในพระตำหนักทรงธรรม ไม่ทรงรีรอแม้ชั่วลมหายใจ จงไปตามแม่ทัพพญาอินทราให้จัดทัพออกมาช่วยในทันที ครานี้ข้าไม่ต้องการทัพเดิน ข้าต้องการกองทัพลุยกับผี แม่ทัพพระยาอินทราเคลื่อนกองทัพออกจากป้อมกลางเมือง พร้อมทหาร500นาย ทั้งหมดแต่งชุดเกราะพิเศษที่ทำจากเหล็กผสมอาคม และหนังวัวดำชุบยัน หน้าผากทหารทุกนายทาด้วยน้ำมันมนต์จากหมอผีหลวง อาวุธทุกเล่มหอกดาบธนู ผ่านการเสกด้วยพระเวทชั้นสูง อย่างยันสะท้อนพลังและเพลิงกินวิญญาณ แม่ทัพพระยาอินทราประกาศเสียงดังก้องก่อนออกศึก คืนนี้เราจะสู้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่เราคือทหารของพระราชา แม้ผีจะดาหน้ามาแสนตัว เราก็จักฝ่ามันไปให้ถึงแสงแรก เสียงคำรามของเหล่าผี ดังราวกึกก้องมาจากใต้พิภพ ขุนศึกเดชทมิฬยังยืนหยัดทั้งที่เลือดไหลอาบ ตรงหน้าเขาคือร่างของแม่ทัพผีสาวที่เขาเพิ่งเทด้วยดาบอาคมเข้ากลางอกจนร่างแตกเป็นฝุ่นดำ แต่ตัวเขาเองก็ถูกผีลอบแทงที่สีข้างแผลลึกจนแทบยืนจะไม่ไหว อาจารย์คำปัน เหล่าทหารข้า สู้ต่อให้ถึงที่สุด เสียงเขาแหบแห้งแต่เปี่ยมแรงศรัทธา แม่ทัพพระยาอินทรากระโจนเข้าแนวรบพร้อมด้วยธงนารายณ์ขี่ครุฑ ธนูอาคมนับร้อยถูกปล่อยสู่ฟากฟ้าก่อนแปลเปลี่ยนเป็นเพลิงฟ้า ตกใส่แนวผีดิบจนร่างหลายร่างระเบิด แนวกองหน้าผีเปิดออกพวกมันเริ่มหวั่นไหว แต่ไม่ใช่ทุกตนที่จะตายง่ายๆผีบางตนร่ายเวทดำย้อนกลับเปลวไฟกลายเป็นงูดำม้วนตัวกลับเข้าหาแนวทัพของมนุษย์ แนวโล่ยันสะท้อน ทหารหน้ากระดานตั้งโล่พร้อมร่ายมนต์ กุมภัณฑ์สะท้อนเวท งูดำกระแทกใส่แนวยันถูกสะท้อนกลับ กลายเป็นลำแสงสว่างทะลุแนวผีดิบระลอกหลัง เสียงโลหะกระทบกระดูกเสียงดาบกระชากวิญญาณดังไม่หยุด อาจารย์คำปันรวบพลังสุดท้ายร่ายมนต์ทัพเทวาผนึกเวท เงาแห่งเทพปกปักรูปนารายณ์ครึ่งแสงครึ่งเงาปรากฏเหนือสนามรบ ผีดิบหลายตนกรีดร้องร่างแหลกสลายต่อหน้าต่อตา แต่ชัยชนะไม่ใช่ราคาถูก ขุนศึกเดชทมิฬทรุดตัวลงกับพื้น มือยังกำดาบไว้แน่น ร่างเขานอนเคียงข้างร่างนายทหารอีกหลายสิบนายที่ไม่อาจฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อแสงแรกแห่งวันแตะพื้นดิน ทั่วทุ่งหน้ากำแพงกรุงศรีเงียบกริบ ผีดิบที่ยังหลงเหลืออยู่ ตะโกนกรีดร้องเสียงสุดท้าย ก่อนร่างจะปริแตกเป็นฝุ่นธุลีสีดำปลิวหายไปกับสายลม เหล่าทหารผู้รอดชีวิตน้อยกว่าครึ่ง พวกเขานั่งพิงร่างพี่น้องร่วมรบ มือสั่นร่างสะบักสะบอม แผ่นดินยังคงสั่นไหวด้วยแรงศึก แต่กรุงศรีอยุธยารอดแล้ว พระนเรศทรงออกประทับยืนบนกำแพงเมืองทอดพระเนตรสมรภูมิรบ ก่อนตรัสกับพญาอินทราด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเราแกร่งกว่า แต่เพราะเราไม่ยอมให้ความกลัวเป็นผู้บงการเรา แม้กรุงศรีอยุธยาจะรอดพ้นจากกองทัพผีดิบแล้ว ทว่าท้องฟ้ายังคงหม่นหมอง ทุ่งภูเขาทองยังเย็นจะเยือกผิดปกติ กลิ่นคาวเลือดยังไม่จางไป และบรรยากาศเต็มไปด้วยแรงอาฆาตของวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ พระนเรศมีพระราชดำริให้จัดพิธีสะกดวิญญาณผีดิบทั้งหมดทั้งสิ้น พระองค์โปรดเกล้าให้อาจารย์คำปันเป็นผู้นำประกอบพิธี พร้อมคัดหมอผีชั้นอาคมแก่กล้าอีก9 คน และผู้ทรงญาณอีก3 รูปจากวัดหลวงกลางกรุง คืนแรมเดือนถอยณใจกลางทุ่งภูเขาทอง สถานที่ที่เคยเป็นค่ายสังหารของเหล่าผี ขุนศึกเดชทมิฬแม้บาดเจ็บสาหัสยังคงมาร่วมพิธี โดยมีทหารยืนล้อมวงครอบพิธีไว้แน่นหนา ผู้ร่วมพิธีทุกคนต้องใส่ผ้าแดงชุบน้ำมนต์ เขียนยันพระยันปิดผนึกลงกลางหน้าผาก กลางพิธีอาจารย์คำปั่นสั่งฝังเสาหลักผีลง4 ทิศ แต่ละเสาเขียนอักขระด้วยเลือดของไก่ดำ ตายวันเสาร์เดือนดับ ใต้ดินฝังผงสะกดลูกมวลของพระธาตุผสมเถ้ากระดูกนักบวช ที่กลางเวทีวางผ้ายัน10 พูดคลุมไหผนึกวิญญาณ ซึ่งใส่อัฐของผีสาวแม่ทัพผู้เป็นต้นกำเนิดคำสาป อาจารย์คำปัดร่ายบทมนต์โบราณ เสียงสะท้อนจากพื้นดินก็ดังขึ้น อุอากาสสติวิญญาณ อธิษฐานห้ามผู้ห้ามห้ามผี อย่าลุกอย่าไหลอย่าถลายมาสู่มือ อย่าแตะธรณีอยุธยา ด้วยน้ำข้า คำปัด โอรสของครูบาผู้ทรงอาคมห้าแผ่นดิน ทันใดนั้นแผ่นดินก็เริ่มสั่นเสียงลมเย็นหอบหนึ่งพัดผ่าน เสียงกรีดร้องของผีดิบแตกดังจากใต้ดินเหมือนจะพยายามฝ่าออกมา เสาทั้งสี่ไหวเอ็นแต่หมอผีทั้ง10 คนก็ร่วมแรงร่วมใจกันร่ายอาคมต้าน พระทั้ง3 รูปก็ร่วมสวดชินบัญชรประกบพลังกันเป็นเกราะเรืองแสง กลางใจพิธีไหผนึกวิญญาณเริ่มร้อนจัดจนแตกเป็นเสียงเสียง แต่อาจารย์คำปันก็ตะโกนด้วยเสียงสุดท้าย สลักคำสะกด ผนึกด้วยฤทธิ์แผ่นดิน เมื่อเขาทุบไม้ยันลงกลางพื้น เกิดแสงสีทองสว่างวาบขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนซึมลงพื้นดินรอบทุ่งภูเขาทอง สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบสงัด และกลิ่นหอมเย็นของดอกไม้ที่ไม่มีใครนำมา รุ่งเช้า พระนเรศเสด็จมาตรวจดูสถานที่ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพื้นดินกลางทุ่งเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท รอบทุ่งมีเสาหินเหล็ก สลักอักขระไว้ทั้งแปดทิศ และต้นโพเล็กๆงอกขึ้นมากลางพิธี ราวกับเป็นสัญญาณจากสวรรค์ว่า ผีดิบได้ถูกรับรู้แล้วโดยดินฟ้า พระองค์จึงมีพระราชดำรัสให้ตั้งศาลไว้ณจุดนั้น ตั้งชื่อว่าศาลผนึกผีทุ่งภูเขาทอง พร้อมให้สั่งห้ามผู้ใดรบกวนพื้นที่ โดยไม่ได้รับอนุญาต จารึกสุดท้าย บันทึกในพงศาวดารลับว่า หากต้นโพนั้นร่วงใบพร้อมกันทั้งต้นเมื่อใด หรือมีคนได้ร้องเสียงร้องไห้ยามค่ำคืน จงรู้ไว้ว่าแรงอาฆาตนั้นยังไม่สิ้น ขอได้รับความขอบคุณจากผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ